สวัสดีค่ะ โลกร้อนขึ้นทุกวันนะคะ ใจคนก็ร้อนขึ้นไปตามๆกัน ถ้าคุณอยากใจเย็นและอยู่กับอากาศเย็นๆ วันนี้ดิฉันมีโครงการดีๆ ภายใต้กองทุน CIF มาฝากค่ะ
สำหรับกองทุน CIF นะครับ เราเรียกว่าเป็นกองทุนนวัตกรรม อุตสาหกรรมทำความเย็นครับ ที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริหารจัดการกองทุนตัวนี้มานะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมนวัตกรรมยั่งยืน รวมถึงในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี การทำความเย็นของประเทศไทยนะครับ ที่ใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงในเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยบรรลุเป้าหมายในเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย ตามที่ได้ประกาศไว้กับประชาคมโลกครับ สำหรับกองทุน CIF นะครับเรามีโครงการด้วยกันอยู่ 4 โครงการหลักๆครับ ข้อที่ 1 ครับเป็นการฝึกอบรมและการศึกษาครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถให้กับครูช่างและก็ช่างฝีมือนะครับ ให้มีความรู้ในเรื่องของการจัดการสารทำความเย็นได้อย่างถูกวิธีนะครับ โดยเฉพาะสารทำความเย็นที่ติดไฟง่ายนะครับ ณศูนย์ฝึกอบรมที่มีอยู่และการขยายศูนย์ฝึกอบรมเพิ่มครับ โครงการที่2ครับเป็นโครงการพัฒนาโครงการสาธิตและนำร่องครับ เป็นการใช้สารทำความเย็นที่เป็นธรรมชาตินะครับ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เราก็มีในเรื่องของการส่งเสริม โครงการที่เรียกว่าระบบ Water Loop Cooling System นะครับ รวมถึงในเรื่องของตู้แช่เชิงพาณิชย์ที่ใช้สารทำความเย็นธรรมชาติ คือ R290 และ R600A ครับ ด้านที่ 3 ครับ ด้านมาตรฐานและความปลอดภัยนะครับ เป็นการสนับสนุนห้องทดสอบนะครับ ให้รองรับการทดสอบผลิตภัณฑ์ที่มาจากสารทำความเย็นธรรมชาตินะครับ เพื่อที่มั่นใจได้ว่าสินค้าที่จำหน่ายไปยังผู้บริโภคเนี่ยได้คุณภาพและมีความปลอดภัยครับ ด้านที่ 4 คือการจัดการความรู้และการสื่อสารครับ
ซึ่งหนึ่งกิจกรรมหลักภายใต้โครงการนี้คือ O2 New หรือ แอร์เก่าแลกแอร์ใหม่กับ EGAT รับส่วนลดเพิ่มทันที 1,000 บาท ถ้าฟังแล้วยังไม่เคลียร์นะคะ เดี๋ยวพระเอกนางเอกของเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ร้อนอ่ะ ร้อน เธอเราร้อน
เปิดแอร์สิคะ
ก็เปิดแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะหายร้อนเลย
ก็โลกมันร้อนก็แบบนี้แหละ
แอร์มันเก่าค่ะ
อันเก่าก็ยังใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวก็เย็น
เดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็เย็น เปลืองไฟโลกร้อน โอ้ยน่าจะมีโครงการดีๆบ้างอะ
เธอ
อะไร
ได้เวลาเปลี่ยนแอร์ใหม่แล้วดูโครงการนี้สิ
ไหนดูสิ แอร์เก่า แลกแอร์ใหม่
สำหรับท่านที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม O2 New แอร์เก่าแลกแอร์ใหม่กับ EGAT สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ Home Pro สาขาราชพฤกษ์ ประชาชื่น และฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
สารทำความเย็นในแอร์ตัวเก่านะครับ ยิ่งเก่ายิ่งอันตราย และถ้าหมดอายุการใช้งานทำลายไม่ถูกวิธี ยิ่งส่งผลต่อโลกร้อนครับ
ยังไงนะคะ
เรากำจัดอย่างถูกวิธีถูกต้องตามกระบวนการ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงหมดกังวลเรื่องโลกร้อนและอากาศร้อนภายในบ้านไปได้เลยครับ
โครงการนี้เกิดขึ้นได้โดยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ โฮมโปร และสถาบันการศึกษาต่างๆ ค่ะ แอร์เก่าที่ไม่ใช้แล้วจะถูกนำไปกำจัดอย่างถูกต้องตามกระบวนการโดยผู้เชี่ยวชาญ ส่วนที่ใช้ได้จะนำกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง ส่วนที่ใช้ไม่ได้จะถูกกำจัดอย่างถูกต้อง สบายใจได้ค่ะ
รับเลยไหมฮะสักหนึ่งเครื่องสองเครื่อง หรือว่ารับทั้งหมดเลยดีครับ
เอาทั้งหมดอย่างละเครื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะ
เราหนาวอ่ะ
ก็แอร์มันใหม่อะเนาะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องราวของคู่รักกับแอร์ตัวใหม่ของพวกเขา โครงการคุณภาพที่ให้คุณได้ทั้งแอร์ใหม่ แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนไปพร้อมๆกันค่ะ ช่วยทำให้คุณสบายใจทั้งการใช้งานและหลังการใช้งาน ประหยัดและปลอดภัย เพราะเรารู้วิธีในการกำจัดแอร์เก่าอย่างถูกต้องตามกระบวนการค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมดีๆ O2 New แอร์เก่าแลกแอร์ใหม่กับ EGAT สำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม รับส่วนลดเพิ่มทันที 1,000 บาท ช่วยทั้งโลก ช่วยทั้งเรา มาร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะคะ